อ่ะพี่เล็กกลับมา ก็ไป support เลยไปหาคุณอนงเลยเมื่อวาน
อ๋อครับผมก็เพิ่งกลับมาจากไต้หวันครับผมแล้วก็เป็นงานกาล่าภาพยนตร์เรื่องอนง
อืม อืม
2 3 4ชาติครับผมขายได้เต็มที่เลยไหมฮะ
ค่ะได้เต็มที่ สายตาของเรามอง
ขายผลงานโบนะครับผม
อืม
คือจริงๆคือผม คือใครที่ดูภาคแรกแล้วอะคงจะรู้สึกว่า เออน่ารักเนาะได้ดูไหม
อืม ได้ดูครับได้ดู
น่ารักใช่ไหมแต่ว่าคือผมอะเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตอนดูภาคหนึ่งจบอะผมรู้สึกว่า มีอะไรค้างคาแต่ว่าพอได้ดูภาคสองแล้วรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมัน fulfill มากแล้วไม่รู้ทำไมอาจจะด้วยความที่เป็นหน้าโบด้วยมั้ง
อา
เรารู้สึกผูกพันกับ อนง
อืม
แล้วเรารู้สึกแบบเมื่อวานเล็กมีน้ำตาแตกด้วยนะคือภาคเนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาเพื่อขมวดปม
อืม
ของภาคหนึ่งที่มันขาดหายไปแล้วแบบ ไปสู่การ ตอนจบที่ดีมากๆครับผมเพราะฉะนั้นก็
อืม
ใครกำลังหา ช่วงนี้มันก็เป็นมีวันหยุดมีอะไรอย่างงี้เนาะหรือว่าใครว่างๆก็ไปดูกันครับผมอนง2
อืม
3 4ชาติดีจริงๆ
อย่างกับฉาก love scene เรามีแบบหยิกหยิกเขาบ้างไหม
อืม
ได้เห็นไหมได้เห็นไหม
<sighs> เห็น
เยอะไหมครับเยอะมันมีสองสามสี่ชาติเลยนะอาจจะมีทุกชาติหรือเปล่า
ใช่ก็ไม่ spoil เยอะแล้วกันแต่ก็มีก็เป็นเป็นการแสดงก็เป็นการอะไรแบบเป็นส่วนสำคัญของเรื่อง
อืม อืม อืม
อะไรอย่างงี้ครับผมก็มีแบบ วู
เอ้อ
บ้างบ้างเพราะว่าตอนนั่งดูในโรงเมื่อวานแบบเหมือนนั่งใกล้ๆกัน
เออ ค่ะ
ก็หันมามองหน้า
อืมมีว่าไหมบีบีเกินไปแล้วอะไรมีไหมคะ
ในโรงเรายังเสียงดังไม่ได้
<laughs> แปลว่าเป็นว่าที่บ้าน
<laughs> ไม่ก็เราก็เข้าใจอยู่แล้วครับผมแหม
อืม
การแสดงเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าก็
อืม
ไม่เบา
เออ
อืม
เขาได้บอกไหมคะเรื่อง love scene เรื่องอะไรอย่างเงี้ยต่างๆพี่เล็กเอง
มันจะเออ
ก็มีบอกกันเป็นปกติอยู่แล้วครับผมเวลาจะมีฉากอะไรแบบเนี้ยเนาะเราเป็นแฟนกันเราก็ต้องแบบมีบอกกันก่อนว่าแบบวันนี้จะมีฉากนู้นฉากนี้นะอะไรเงี้ยเราก็มีการบอกกันก่อนแต่ว่าก็คือสำหรับผมมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆอืม
อืม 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 บอกอย่างนี้แล้วเราได้ทำใจก่อนมาดูไหมคะถ้างั้น ทำใจก่อนมาดู
หรือว่าก็ลืมแล้วว่ามัน
ไม่ได้ทำใจคือเราก็อยากมาดูหนังเรื่องนี้
อืม อืมอืม
อย่างที่บอกว่าเราก็เข้าใจได้มันเป็นเรื่องธรรมดาในหนังมันต้องมี
อืม แล้วจริงอยู่แล้ว
love scene หรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่อง พื้นฐานของการแสดงอะไรอยู่แล้วมันก็คือหนึ่งในการแสดงครับผมถ้าเกิดว่าเป็นนักแสดงจริงๆเราก็จะรู้ว่าฉากเหล่านี้มันก็คือแค่หนึ่งฉาก ที่เราต้องมี
อืม
inner มันด้วยอะไรเงี้ย
อืม
พี่เล็กยกไปที่ไต้หวันมา
ครับ
ไป
แฟนมีตติ้ง
ในฐานะที่เป็น
ใช่ครับผมไป fan meet ครั้งแรกที่ไต้หวันครับผม
แฟนมีต
อืม
ก็เป็นจัดโดยการท่องเที่ยวของไต้หวัน
อื
ก็ happy มากคือผมอะไม่เคยไป meeting ต่างประเทศ
ครับผม
แล้วรอบเนี้ยได้แบบมีโอกาสออกนอกประเทศไป
ร้องเพลงไป meeting
meeting ต่างประเทศไปร้องเพลง
อืม
เพลงของ F4
เออ
เกิดทันเหรอ
เอ้ย
เกิดไม่ทันหรอกตรงเนี้ยตรงนี้มีแต่เด็ก
ไม่น่า ไม่ทันไม่มีใครทันเลย
ไม่มีใครทันเลย
เออ
เอโฟไต้หวันอืม
ๆ เพลงฝนดาวตกอะครับผม
เออ
ครับ
หลิวซิงหยูก็ต้องผมก็ไปซ้อมจำเนื้อคือผมพูดภาษาจีนไม่ได้
อา
ผมก็ไม่ต้องจำก็เป็นคาราโอเกะแบบแล้วก็แกะเนื้อแบบ
อา
แม่คุณโบสอนภาษา
โบได้ทุกภาษาใช่ไหม
อืม
นั่นแหละครับผมก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นความประทับเป็นเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ
ร้องให้ฟังสักท่อนได้ไหมคะ F4 สักท่อนหนึ่ง สดๆสักท่อนหนึ่งพอ
温柔的星空 <laughs> พอแล้ว
<laughs> แค่ท่อนเดียวแบบนี้มันต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับการที่จะออกจากนอกประเทศไปเจอแฟนคลับต่างชาติ
คือจริงๆเราคุ้นเคยกับไต้หวันอยู่แล้วเพราะเราตัวเราเองก็เป็น brand ambassador การท่องเที่ยวไต้หวันอยู่แล้วด้วยเงี้ย แล้วก็เราก็พอจะทราบว่าเรามีFC อยู่ที่ไต้หวัน รวมถึงคือไม่ใช่แค่มีชาวไต้หวันครับผมมีแบบ น้องๆที่ไปเรียนน้องๆที่ไปทำงานที่นู่นอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็มางานมีตด้วยก็ได้เจอทั้งคนไทยคนที่ไปเที่ยว
อืม
เจอทั้งคนไต้หวันด้วยก็รู้สึกว่า
อืม
เอ้ยเราก็ดังไม่เบาเหมือนกัน
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นแต่ก็คือเป็น
ระดับเอเชียแล้ว
ประสบการณ์ที่ดีเป็นประสบการณ์ที่ดีครับผม
อืม
แล้วพอมันเป็นครั้งแรกไอ้ความคำว่าครั้งแรกของเราเนี่ยมันใจฟูมันฟูใจเราขนาดไหน
มันใจฟูนะคือตอนแรกเล็กไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนั้น
อืม
แต่ก็มาเต็มฮอลล์อะไรเงี้ยคือเราอาจจะไม่ได้แบบ โอเคแบบ จัดฮอลล์ใหญ่อะไรแต่ว่ามัน เราแค่รู้สึกว่าอุ๊ยมี FC จากที่นู่นมารับเราที่สนามบินมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โฮ เออขอบคุณครับผม
ไปมากี่วันครับ
ไปมา3คืนครับผม
3คืนมีน้ำตาไหลซาบซึ้งอย่างงี้ไหมคะถึงขั้นนั้นไหม
ซีซึ้ง
เอ่อ
อืม
อืม
ไม่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าเรียกว่ามันเติม
อืม เต็มอิ่มเนาะ
มันทำให้แบบเราใจฟูอะ
อืม
แบบรู้สึก happy รู้สึกประทับใจ
ประเทศไหนต่อคะ
อืม ยังไม่มีครับผม
<chuckles> อืม
<laughs> ต้องรักษาแฟนๆในไทยไว้ก่อนตอนนี้
อืมก็คือมาเคลียร์งานเต็มที่ในไทย
<laughs> ครับผม
แล้วมีเวลาแบบบริหารธุรกิจของตัวเองอีกหรือเปล่าคะตอนนี้กับธุรกิจ
ขายบะหมี่
มีคลุก
อืมอืม
ครับผม คือ หลายๆคนก็แซวว่า
อืม
เก็บเงินค่าสินสอดเหรออะไรเงี้ย
อา
ก็เป็นหนึ่งในนั้น ครับผมคือแต่คือมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำมาอยู่แล้วครับคือผมก็
อืม
เป็นคนชอบกินเนาะ
อืม
เรามาทางสายอาหารอยู่แล้วอะแล้วแบบ
อืม
เราเองก็รู้สึกว่า เราเองก็อยากจะลองทำธุรกิจอะไรเหล่านี้จริงๆอะแพลนแรกอะคือจะแบบ
อืม
แม่ผมอะทำอาหารอร่อยมาก
ครับ
จริงๆจะทำอาหารที่แม่สูตรแม่ให้แม่ทำอาหารขายก่อนอะไรเงี้ยแต่คุยไปกับเพื่อนคุยไปคุยมา
อืม
ทำบะหมี่
มีดีกว่า
แต่ว่าก็จริงๆก็เป็นสิ่งที่ผมชอบกินอยู่แล้วด้วยถ้าเกิดว่าใครเคยดูอาหารของอาเล็กเนี่ย
อืม
จะรู้ว่ามีก๋วยเตี๋ยวทุก EP ผมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวชอบกินบะหมี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช่ชอบกินเส้น
อืม อืม
ลงตัวยังครับตอนนี้
อะไรนะครับ
ลงตัวหรือยัง
ลงตัวหรือยังครับมีปัญหาอะไรไหม
ตอนนี้ก็ลงตัวแล้วก็อาจจะไม่ได้แบบ หวือหวาเท่าช่วงแรกๆที่แบบ1นาที2นาทีหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ด้วยความที่ตอนนี้เราก็ขยายมันช่วงแรกเราวันละ100กล่องไง
อืม ค่ะ
มันก็จะเลยใจหาแบบแย่งกันกดนิดนึงแต่ว่าตอนนี้เราก็เพิ่มการผลิตเป็นแบบวันละ 500-600อะไรเงี้ย
อย่าง
500-600แล้ว
อย่างระบบ
ใช่
หลังบ้านตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะเห็นมันลง social แบบ Grab มารอต่างๆใดๆอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่ครับผมมันก็ต้องคือด้วยความที่เป็นมือใหม่ด้วยเนาะเราก็แบบ
อืม
เหมือนต้องแก้คือเราอะวางแผนไว้โดยรวมประมาณหนึ่งแต่ว่ามันจะมีปัญหาที่แบบเราเจอเฉพาะหน้าเราต้องแบบหาวิธีป้องกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นการเรียนรู้การทำธุรกิจ Delivery
อืม
อืม
แล้วกันครับผมก็เรียกว่าเก็บประสบการณ์ไปด้วยแล้วก็ได้ทำที่เป็นสิ่งที่เป็น passion ของตัวเองไปด้วย
มันเคยมีความขัดข้องจนเครียดไหมคะกับการที่แก้ปัญหา
ขนาดไม่ขัดข้องก็เครียดทุกวันนี้ก็คือ เครียดทุกวันจริงๆจริงๆเราแบบตอนนี้แบบ
อืม
โฟกัสหลายอย่างมากคือตอนนี้ก็เป็นช่วงที่
อืม
เข้าใจแล้วนักธุรกิจเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราเองก็ต้องมีถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังอะไรอยู่ด้วยทำรายการด้วย ขายของด้วยอะไรเงี้ยครับคนนึงสิ่งที่เข้าใจพี่คนหนึ่งเลย
อือฮึ
คือพี่บอย ปกรณ์
ค่ะ
อืม
คือเมื่อก่อนเรารู้สึกว่า โอ้โฮทำหลายอย่างขนาดนี้แบ่งเวลายังไงตอนนี้พอเข้าใจแล้วว่า
ยังไง อืม
โอเค กว่าเงินมันหายาก <laughs> แล้วก็เราเองก็รู้สึกแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคือเราสนุกกับมันนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ฝากด้วยกับบะหมี่คลุกของผมนะครับผมนูด
อืม
แต่แฟนๆก็เป็นห่วงว่าพี่เล็กทำงานทำธุรกิจกับเพื่อน
ครับผม
กลัวมันจะมีความแบบอะไรอย่าง
อืม
งานวันไป
งี้กันหรือเปล่า
อ๋
ต่อไป
อะไรอย่างงี้พี่เล็ก
จะดิ้นกันไหม
อ ทะเลาะกันไปแล้วครับผมตั้งแต่
ทะเลาะก่อนที่
ก่อนขาย
เออ
คือเราผ่านการทะเลาะกันมาหมดแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วก็ ค่อนข้าง มันก็จริงๆเล็กว่าอนาคตเราไม่รู้เนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าด้วยความที่
อืม
เล็กกับเพื่อนๆกลุ่มเนี้ยเป็นค่อนข้างจะเป็นคน
สนิท
สนิทมากอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนใจเย็นมากอะไรเงี้ยทั้ง3คน ก็ ถ้าเป็นคนอื่นตอนนี้อาจจะขยายไปไกลแล้วแต่ว่าพวกเราใจเย็นมากๆก็เลยไม่ค่อยมีคอนฟ
เออ เออ
lict อะไรกันเท่าไหร่ไม่ค่อยทะเลาะกัน
ได้ทุนคืนยังคะทุนคืนหรือยังคะ ได้แล้ว
ได้แล้ว
เออ
ได้แล้วเพราะว่า ต้องพูดงี้คือเราเริ่มจากเล็กๆไงเราลงทุนแค่นิดเดียว
อืม อืม
เราเริ่มจากเล็กๆแล้วเราค่อยๆขยายแต่ว่าได้ทุนคืนแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีกำไรต้องใช้คำนี้
Feedback
เพราะว่าเราก็แบบ
ค่ะ
Feedback ก็มีหลายหลายอย่างครับผมด้วยความที่มันเป็น อาหารเนาะมันก็แล้วแต่ ความชอบของแต่ละบุคคลแต่ส่วนใหญ่ก็ชอบกันหมดครับ
อืม
ส่วนใหญ่ชอบกันหมดก็จะมีแบบ มันก็เรื่องอาหารมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรมันจะมี
ปัญหาจุกจิก
ปัญหาจุกจิก
อืม
มันก็ต้องคอยแก้กันไปคอยอุดรูรั่วกันไปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โดยรวมก็ คิดว่า90 95%ที่พวกเราทำได้ดีมากๆ
อืม
พี่เล็กก็อ่านคอมเมนต์อยู่
อ่านคอมเมนต์เครียดมาก
อืม
เวลาเจอแบบลูกค้า complain อะไรก็คือแบบ ไม่ได้ต้องแก้ต้องรีบแก้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วปัญหาเรื่องดาว
แล้วพวกเราคือรีบคืนเงินเลย สมมติว่าเจอปัญหาอะไรเงี้ยรีบคืนเงินรีบส่งคืนรีบ
แก้
แก้ให้มันเร็วที่สุดอ่ะ
อืม
ปัญหาเรื่องดาวไม่เคยเจอยังไง
เรื่องดาวก็เครียดลงมาแค่จุดหนึ่ง
เออเออ
คะแนนลงมาแค่จุดหนึ่งก็คืออ๋อไม่ได้ละ
อืม
เออเราก็ต้อง อุดรูรั่วครับผม
แต่เราก็เห็น complain นั้นๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเวลาเราเห็นลูกค้า complain คือบางทีเนาะด้วยความเป็นอาหารน่ะมันก็จะมี error บ้างหรือแบบ บางคนเจอ หมูกระจกที่มันเป็นชิ้นที่แข็งมั่งหรืออะไรเงี้ย
อืม
เราก็ต้องคอยแก้ปัญหาแบบแต่ว่าอย่างที่บอกว่าวิธีการแก้ปัญหาของนูตส์อะก็คือ
ชดเชยก่อน
เราชดเชยให้เต็มเลย
อืม
แบบสมมุติว่า เจอหมูกระจกแข็งชิ้นหนึ่งเราก็ส่งไปให้ใหม่ทั้งเซตเลยหรือว่าโอนเงินคืนเลยอะไรเงี้ย
แต่ล่าสุดวันที่พี่เล็กพูดว่าแบบ ถ้าถึงแสนกล่องเมื่อไหร่จะขอโบแต่งงาน
เออตอนนี้
ใช่ตอนนี้ไม่ถึงหมื่นเลย <laughs> ตอนนี้ได้ประมาณหมื่นกล่องแล้วครับผมมาถึง1
ตอนนี้ขาดกี่ครั้งครับ
ใน 10 แล้ว1
เออ
เออ
ใน 10แล้วครับผมก็เลย90,000
เออ 90,000อาโอเค
แต่ทีนี้มัน
คราวนี้มันก็มีคอมเมนต์ที่อเล็ก
เขามีคอมเมนต์พี่เล็ก
ครับ
เขาโยงชาวเน็ตเขาโยงว่าแบบ ธุรกิจนี้คล้ายๆกับ
ประมาณนี
ว่าเราธุ
คน
้
รกิจเลียนแบบ
เลิฟคนเก่า
เออ
อืม
อะไรอย่างนั้นแป๊บนึงนะแป๊บนึง
โอ้อร่อยไหมครับ
คนเขาโยงว่าแบบทำธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
อ่า
เออซ้ำกัน
ผมว่า คอมเมนต์เหล่านี้มันจะมีใคร คิดยังไงก็ได้ครับผมว่าแต่ส่วนตัวแล้วเราเองก็ไม่ได้อยากจะไป
อืม
เลียนแบบหรือลอกใครหรือแบบ ใดๆเลยแบบเนี้ยคือเราเองก็ทำ บะหมี่คลุกนี้ขึ้นมาด้วยความชอบของพวกเราอย่างน้อยมันเริ่มต้นจากความชอบของพวกเราครับผมแล้วก็เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็น
อืม
อาหารคนละประเภทเนาะ
อืม
คือมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน แต่คือ คุณผู้ชมเข้าใจไหมครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เออ
เย็นตาโฟเอย
ก๋วยเตี๋ยวไก่เย็นตาโฟ ราเมงมันมีหลาย category มากๆซึ่งเราเป็นของผมเนี่ยเป็น category ที่อาจจะยังไม่ค่อยมีใครทำด้วยซ้ำในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราเองก็ คิดมาดีแล้วว่ามันไม่ได้ลอกเลียนแบบแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติอีกหนึ่งประเภทของก๋วยเตี๋ยวเลยเพราะฉะนั้น
กับคอมเมนต์พี่เล็กซีเรียสไหมคะที่เขาจะแบบ เขามาโยงเขามา ตั้งประเด็นขึ้น
คือเราไม่ซีเรียสเรื่องคอมเมนต์ที่หาว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้เลยเราจะซีเรียสกับคอมเมนต์ว่าของของเราแบบมี
อืม
error หรือแบบ มีแบบ มีแบบคุณภาพไม่มั่นคงอะไรมากกว่า จะซีเรียสกับคอมเมนต์พวกนี้มากกว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่เราสามารถเอามาพัฒนาเราเองได้แต่ว่าถ้าเป็นคอมเมนต์ที่แบบ
อืม
เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล
อืม
อะไรเงี้ยเราเองก็ไม่ได้คิดมากเท่าไหร่ครับผม
พอเราโดนเปรียบเทียบ แบบเนี้ยมันหน่อยไหมพี่อเล็ก
จริงๆก็แอบคิดอยู่ว่า โอ้ดีมาเลยจะได้ดังๆ
เออ
โอกาส
เออ
ไม่แต่คือด้วยความที่มันเป็นอย่างที่บอกอย่างคอมเมนต์เนี่ยมันก็คือคอมเมนต์บอกว่าเราไปลอกเลียนแบบเขาแต่คือจริงๆแล้วมัน
อืม ไม่ได้ทำเนาะ
เล็กเชื่อว่าทุกคนก็เห็นอยู่มันไม่เหมือนกัน
อืม
เนาะมันไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นมันก็เราเองก็เลยไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้ามันเป็นคอมเมนต์ไหนที่เอ้ยเราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เอ้ยเราผิดพลาดจริงๆอะไรเงี้ยเราเองก็ จะน้อมรับคำติเหล่านั้นมาพัฒนา
อย่างนั้นค่ะการมองธุรกิจเรื่องนี้ค่ะเราอยากจะให้มันไปไกลถึงจุดไหนคะพี่เล็ก
ครับผม จริงๆก็อยากจะให้มันไป ไกลขึ้นไปเรื่อยๆครับผมเราเองก็อยากจะด้วยความที่มันเป็นบะหมี่นูดส์นะครับขอยืม
อืม
insert หน่อยครับ
เออ
นี่นะฮะ
เออ
คือมันเป็น คือสิ่งที่ผมกับเพื่อนๆวางแผนกันเอาไว้คือเราไม่ได้หยุดแค่บะหมี่อย่างเดียวเราอยากจะมันให้มันเป็นแบรนด์ที่ เป็นอาหารที่พร้อมทาน เป็นอาหารที่ทุกคนได้กินกันบ่อยๆแต่เป็นอีกเป็นเรียกว่าเป็นสไตล์ของพวกเรา
ครับ
แล้วก็สะดวกพร้อมทานแล้วก็ทานได้ทุกที่ทุกเวลาครับผม
แฟนๆถามว่าเข้าคนละครึ่งไหมคะโครงการ
เออ
Delivery
เออ
เพราะว่า Delivery ตอนนี้
อืม
ทำไม
เหมือน
คนละ
ล่ะไม่
เขาเปิดให้เข้า
ครึ่ง
ล่ะ
โครงการ
วัน
ทำไม
คนละครึ่ง
นี้เป็นวัน
ล่ะวันนี้วัน
แล้ว
แรก
แรก
ต้องติดตามทางพวกแอป Delivery ทั้งหลายว่าเข้าหรือเปล่าเพราะว่า
เออ เออ
อันนี้เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันละ
อ่า
ของแพลตฟอร์มต่างๆละ ครับผมเพราะว่าของผมจะขายในแอปอย่างเดียว
เออถ้าแอปดิวมาเราก็พร้อมสนอง
พร้อมครับผมเพราะว่าแอปต้องสนับสนุนเรา
ส่วนหน้าร้านก็ยังรอต้องรอก่อนใช่ไหมคะเปิดหน้าร้าน
เออ
คืออย่างที่บอกว่าด้วยความที่ผลิตภัณฑ์ของผมทั้ง ที่ออกมาตอนนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่บะหมี่คลุกตอนนี้มันเป็นบะหมี่คลุกที่เราเน้นสะดวก
อืม
เราไม่ได้เน้นว่าเอ้ยต้องกินร้อนๆหน้าร้านเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเราจะไม่ได้เน้นแบบนั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเพิ่งคือตอนนี้คิดมาเนี่ยไม่ว่าจะเพิ่งทำเสร็จหรือว่า
อืม
ทิ้งไว้จนมันอุณหภูมิห้องอ่ะมันยังอร่อยเท่ากันนี่คือสิ่งที่เราคิดไว้ครับผม
แต่ในอนาคตไม่แน่
อนาคตก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมก็อยากจะทำเหมือนกันเพราะว่าผมว่ามันสนุกเนาะแต่ว่ามันก็คงจะเหนื่อยมาก ครับผมแต่ว่าก็ ฝากด้วยครับผมบะหมี่คลุกของนูตส์ของอเล็กเองครับผม
ก็ยืนยันว่าขายของหาเงินแต่งงาน
อืม
ใช่ครับนี่ก็ทำงานหาเงิน
เออ
เพื่ออนาคตครับผม
เหลืออีก90,000กล่อง
90,000 กล่องครับผม
เออไม่ไกลเกินรอ
อีกไม่นานหรอก
เออ
โอเคขอบคุณ
<laughs> โอเคครับผม
โอเ
ครับ
ครับ
ค
ขอบคุณคร
ชอบคัวามข่าวบอกว่า
บ
เดี๋ยวครับ